สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้เรามีเรื่องที่น่ายินดีของนักสนุกเกอร์หญิงชาวไทย นั่นก็คือมิ้งค์สระบุรีทำผลงานกระหึ่มอีกครั้งหนึ่งโดยจับคู่กับนีลโรเบิร์ตสันคว้าแชมป์สนุกเกอร์คู่ผสมชิงแชมป์โลก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยาที่ผ่านมานะครับ การแข่งขันสนุกเกอร์รายการพิเศษคู่ผสมชิงแชมป์โลก จัดขึ้นที่มาเชลอารีนามิลตันคีนประเทศอังกฤษ โดยรายการนี้ไม่ได้มีผลต่อการจัดอันดับคะแนน มี แปด นักสอยคิวลงทำการแข่งขันโดยแบ่งออกเป็น สี่ ทีมสำหรับนักสนุกเกอร์ที่ได้รับเชิญร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็มีลอนนี่โอซูลิแวนนะครับคู่กับเรเน่อีแวนจัดทรัมป์คู่กับอึงออนจี มาร์คเซลบี้คู่กับเรเบคก้าเคนนาและก็นีลโรเบิร์ตสันนะครับคู่กับน้องมิ้งสระบุรีของเรา ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ คู่ของมิ้งกับนิวนะครับสามารถเอาชนะมาร์คเซลบี้กับเรเบคก้าเคนนาไป สี่ ต่อ สอง เฟรม คว้าแชมป์ไปครองพร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักสนุกเกอร์หญิงคนไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ รับเงินรางวัลไป สามหมื่น ปอนด์หรือประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท หลังจบการแข่งขันโรเบิร์ตสันก็ออกมาชื่นชมมิ้งนะครับว่าช่วยทีมได้ในเวลาที่สำคัญ โดยกล่าวว่ามิ้งมีส่วนสำคัญมากที่ทำให้เราเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ เพราะเธอแทงดีจริงๆในแมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม การแทงดีของมิ้งช่วยเติมเต็มความมั่นใจให้กับผม เพราะผมรู้ดีว่าถ้าผมพลาด เธอก็ยังคอยช่วยเหลืออยู่ ผมภูมิใจในตัวเธอมาก และก็ดีใจสุดๆ ที่เรารวมพลังกันจนได้แชมป์โรเบิร์ตสันก็ให้เครดิตมิ้งของเราเต็มๆนะครับสำหรับการคว้าแชมป์ในรายการนี้ และวันนี้เราก็นำคอมเมนต์ของแฟนๆสนุกเกอร์นะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับการคว้าแชมป์คู่ผสมระหว่างมิ้งกับโรเบิร์ตสันในครั้งนี้ แต่ก่อนจะไปฟังคอมเมนต์นั้นฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ช่องเล็กๆของเรานี้ด้วยนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ เธอคงจะรู้สึกแย่กับผลงานของเธอตลอดการแข่งขัน แต่ว่าในที่สุดเธอก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาภาคภูมิใจ ฉันมีความสุขมากสำหรับการแข่งขัน และก็ดีใจที่คู่ของเธอสามารถคว้าแชมป์ไปได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมไม่เคยเห็นนิวตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลย แม้แต่ตอนที่เขากลายเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของปีที่แล้ว ผมชอบนิวในอารมณ์แบบนี้มาก คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ ทำได้ดีมากมิง เบรกสูงสุดสำหรับทีมของคุณจนถึงตอนนี้คว้าแชมป์ไปเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ การกวาดล้างที่น่าตื่นตาตื่นใจ เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ดูสิ่งนี้ มิงทำได้ดีมาก คอมเมนต์นี้น่าจะเป็นช่วงที่มิงกำลังเข้าเบรกแล้วก็กวาดหมดโต๊ะเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ เล่นอย่างดีที่สุดเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ดีที่สุด เก่ง มิง และก็มีอีโมจิรูปยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ มิงกำลังเล่นได้ดีในตอนนี้ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายและเพลิดเพลินมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ นิวภูมิใจเหมือนเป็นพ่อเลย ต่อมาเลยครับ สนุกกับการแข่งขันครั้งนี้จริงๆ ของดี คอมเมนต์ต่อมาครับ มิ้งดูประหม่าซึ่งมันทำให้เธอผิดพลาด หากเธอมีประสบการณ์มากกว่านี้อีกนิดนึง ปัญหาของเธอก็จะน้อยลง ยังไงเธอก็เป็นผู้เล่นที่ดี หวังว่าเธอจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อไปใช้ในวันข้างหน้า คอมเมนต์ต่อมาครับ เบรกท็อปดีมากจริงๆ การแทงในไม้เดียวอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงคนอื่นๆ ตระหนักได้ว่าพวกเขาสามารถเล่นได้เช่นเดียวกับผู้ชาย คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ สาวน้อย เธอช่างเก่งจริงๆ เชียร์เธอตลอดเวลานะครับซุปเปอร์มิง คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่มีเหตุผลใดที่ผู้หญิงไม่ควรเก่งเท่ากับผู้ชายในสนุกเกอร์หรือสระว่ายน้ำ ไม่ต้องใช้ความแรง ความเร็วหรือร่างกาย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันหวังว่ามิงและโรเบิร์ตสันนะจะตกหลุมรักกัน เป็นไปได้ไหมสำหรับทรัมป์ด้วย แต่เขาน่ะขี้อาย แหม คอมเมนต์นี้จะให้ได้กันซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ เราต้องการให้การแข่งขันหลากหลายมากขึ้น หวังว่าปีหน้าจะมีผู้หญิงเข้าร่วมอย่างน้อย ยี่สิบ คน คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันน่ะขยิบตาให้มิ้งด้วย น่ารักจังเลย นี่ก็ออกแนวเจ้าชู้อีกคนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ นักสนุกเกอร์ทุกคนน่ะรู้จักประเทศไทยอย่างดี ไหว้ทุกคนเลย ลอนนี่ก็ไหว้ น่ารัก มิ้งก็สุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ วิธีที่มาร์คเซลบี้ทักทายมิ้งทำให้ฉันประทับใจแม้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในแชมป์สนุกเกอร์ตลอดกาล แต่การแสดงท่าทาง การแสดงความรักเช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมือนใคร คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเขาน่าจะจัดงานนี้ขึ้นทุกปีนะ ดูสนุกมาก และฉันหวังว่าจะได้เห็นจิมมี่ไว้คู่กับผู้หญิงใครสักคนหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วย มิงและนิวชัยชนะที่ยอดเยี่ยม ออสซี่มาเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ นิวบอกว่า มิงเก่งที่สุดในโลก ลอนนี่ เซลบี้ จัดทรัมป์ก็สู้เธอไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเชื่อว่าผู้หญิงสามารถเล่นสนุกเกอร์ได้เช่นเดียวกับผู้ชาย แต่หลายคนก็มีข้อเสียตรงที่ร่างกายน่ะสั้นกว่ามาก เท้าของมิ้นท์เล็กกว่าล็อบโบอย่างชัดเจน และน่าจะต้องยืดและใช้ส่วนอื่นช่วยเหลือค่อนข้างบ่อย คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเขาอยู่ในอันดับสุดท้ายในการลงเล่นในวันนี้ แต่พวกเขาก็ชนะ นักกีฬาอันดับหนึ่งของฝ่ายหญิงและก็ดาราชายล็อบโบ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ แชมป์โลกคนแรกจากเอเชีย มิงจากประเทศไทย นิวโรเบิร์ตสันจากเอเชียโอเชียเนีย เราจากเอเชียภูมิใจมากกับมิงจากประเทศไทยที่กลายมาเป็นแชมป์โลก แชมป์โลกครั้งแรกกับเกมสนุกเกอร์ ผมมาจากมาเลเซียเร็วๆนี้เราจะได้เห็นแชมป์โลกสนุกเกอร์ใหม่ๆจากเอเชีย ภูมิใจในความเป็นเอเชีย และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่เรารวบรวมมาฝากนะครับ เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นนะครับที่เข้ามาแสดงความยินดีทั้งนิวและก็มิงนะครับที่สามารถคว้าแชมป์โลกในรายการคู่ผสมชิงแชมป์โลกไปได้ในปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับของมิ้งสระบุรีนะครับที่สามารถคว้าแชมป์โลกทั้งประเภทหญิงแล้วก็ ประเภทคู่ผสมได้ ก็เป็นเกียรติประวัติสำหรับตัวเธอเองและก็วงการสนุกเกอร์ของเมืองไทยเราด้วยนะครับ ก็แสดงความยินดีกับมิ้งค์สระบุรีไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอให้สร้างผลงานได้ดีและยอดเยี่ยมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้คนไทยของเราได้มีความสุขและก็ได้ชื่นชมกันแบบนี้ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ